ไม่รู้ว่าหมายถึงใครพระเอกคนไหนก็ไม่ฟันธงนะคะ เมื่อผู้ใช้ทวิตเตอร์รายหนึ่ง ได้ทวิตข้อความสุดฮือฮาว่า พูดลอยๆนะ ไม่ต้องเชื่อเราก็ได้ 17 กรกฎาคม 2022 น่าจะนะ น่าจะมีงานแต่งของพระเอกระดับตัวท็อปของวงการ ไม่เอ่ยชื่อแล้วกัน กลัวหน้าแตก ซึ่งหากวันเดือนปีที่ว่าเป็นฤกษ์จริงก็เท่ากับจะเป็นการนับถอยหลังอีกเพียงไม่กี่วันเท่านั้น งานนี้นะคะมีชาวเน็ตแห่เดากันไปว่าเป็นฤกษ์แต่งงานของพระเอกคนไหนกันแน่ โดยมีการเดาชื่อของพระเอกที่มีข่าวกำลังจะเข้าประตูวิวาห์กันมาหลายราย เช่นหนุ่มหมากปริญหรือเวียร์ ศุกลวัฒน์ แต่ฤกษ์นี้จะเป็นของใครก็ต้องรอความชัดเจนกันอีกทีนะคะ ว่าจะเป็นฤกษ์ของใครกันแน่